สวัสดีครับกลับพบกับจ้อหลังเกมกันอีกครั้งนะครับผมสถานการณ์ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกมีการพลิกผันอีกครั้งนะครับโดยตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในมือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับเรามีการพูดถึงแมตช์ที่อาร์เซนอลเปิดบ้านพบแอสตันวิลล่าไว้ในอีก EP หนึ่งนะครับส่วน EP นี้แน่นอนครับเราจะพูดถึงอีกม้าตัวหนึ่งในการลุ้นแชมป์นะครับอย่างลิเวอร์พูลซึ่งสุดท้ายนะครับพลาดด้วยการแพ้คริสตัลพาเลซในบ้าน0-1นะครับทำให้ตอนนี้พวกเขาตามแมนเชสเตอร์ซิตี้2คะแนนเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนแมตช์กับคริสตัลพาเลซนะครับจริงๆลิเวอร์พูลก็ทำผลงานมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะโดยเฉพาะเกมในบ้านกับแอนฟิลด์เนี่ยพวกเขาไม่แพ้มาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ยิงประตูได้แทบทุกนัดนะครับนัดสุดท้ายที่ยิงประตูในแอนฟิลด์ไม่ได้ก็คือแมตช์ที่เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด0-0แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กลับมาทำแสบกับลิเวอร์พูลอีกใน2นัดเนาะเขี่ยพวกเขาตกรอบ FA คัพนะครับรวมถึงนัดล่าสุดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งลิเวอร์พูลก็ต้องไล่ตีเสมอ2-2นะครับทั้งนี้จริงๆก็ถูกคาดหวังว่าต้องเก็บชัยชนะนั้นๆให้ได้นะครับเพื่อคงสถานะจ่าฝูงเอาไว้แต่ก็ทำไม่สำเร็จ มันยังไม่ได้มีการพูดถึงก่อนเกมเท่าไหร่นะครับว่าเอฟเฟกจากการตกรอบ FA คัพจากมือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เสมอที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยมันส่งผลต่อการลุ้นแชมป์และแรงพลังแรงกายแรงใจของลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับจะมีการพูดถึงหลังเกมนี้ที่แพ้คริสตัลพาเลซนะครับโดยกุนซืออย่างเจอร์เก้นคล็อปนะครับหรือว่านักเตะบางคนออกมาพูดว่ามันมีผลมากกว่าที่คิด โดยก่อนหน้าเกมนี้กลางสัปดาห์นะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับแอตแลนตาซึ่งลิเวอร์พูลจริงเป็นเต็งหนึ่งของยูโรปาลีกแต่กลายเป็นว่านัดแรกเปิดบ้านแพ้แอตแลนตาถึง0-3นะครับซึ่งเกมนั้นเนี่ยแอตแลนตาเล่นได้ดีอันนี้ไม่มีใครเถียงเลย pressing ตำแหน่ง man mark ต่างๆได้ดีแล้วก็ฉกฉวยความผิดพลาดของลิเวอร์พูลเป็นประตูได้ดีแต่สังเกตว่าพละกำลังนะครับหรือว่าความเข้าใจหรือการต่อบอลของลิเวอร์พูลมันดู drop ลงไปพอสมควรนะครับ speed ลดลงนะครับการก็ได้ก็เสียเล่น1ต่อ1หรือการเจาะเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อเล่นลูกต่างๆซึ่งเราจะเห็นสไตล์แบบนี้กับอาร์เซนอลหรือกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยค่อนข้างบ่อยแต่ว่าฝั่งลิเวอร์พูลเองอ่ะมันดู drop ไปตรงนั้นนะครับก็เห็นได้ชัดเจนก็นัดนี้เจอกับพาเลสก็หมายมั่นปั้นมือว่าต้องใช้ชนะกลับมาละเพราะว่าถ้ามันแพ้1แน่นอนครับมันมีผลต่อการลุ้นแชมป์นะครับหรือแม้แต่กระทั่งเสมอก็ไม่ได้เป็นผลดีเท่าไหร่นะครับอันที่2มันเรื่องของสภาพจิตใจหลังจากที่แพ้แอตแลนตามาขัดลอยการที่ไม่สามารถเก็บชัยชนะกับพาเลสได้เนี่ยอาจจะส่งผลในระยะยาวในช่วงท้ายซีซั่นนะครับแล้วก็สุดท้ายลิเวอร์พูลก็แพ้คริสตัลพาเลซจริงๆนะครับ0-1ซึ่งถ้าว่ากันตาม สถิติแล้วเนี่ยช่วงหลังพาเลสมาเยือนแอนฟิลด์เนี่ยก็แทบจะเรียกว่าไม่ได้แต้มกลับไปเลยนะครับเต็มที่แค่เสมอแต่ก็เคยเป็นพาเลสนี่แหละนะครับที่เคยทำแสบกับลิเวอร์พูลในปีลุ้นแชมป์ของเบรนแดน โรเจอร์ซึ่งตอนนั้นมีซัวเรสมีเจอราร์ดลิเวอร์พูลเนี่ยออกนำก่อนสุดท้ายมาแพ้3-2ยังไม่น่าเชื่อก็เป็นอีกหนึ่งนัดที่ทำให้ลิเวอร์พูลหมดหวังในการลุ้นแชมป์ตอนนั้นไปนะครับซึ่งก็เกมนี้จริงๆมันก็มาสอดคล้องกันพอดีว่าเป็นพาเลสเหมือนกันนะครับซึ่งพาเลสเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมอันนี้ต้องได้รับคำชมเลยแล้วก็ครึ่งแรกสามารถกดดันลิเวอร์พูลทำให้เซตเกมที่ตัวเองไม่ถนัดได้อย่างที่ควรเป็นนะครับก็หลายคนก็มาเทียบเคียงว่าพาเลสเนี่ยเล่นแบบที่แอตแลนตาสามารถเล่นกับลิเวอร์พูลได้แต่อีกส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลเองก็ดูมีปัญหาในการจู่โจมนะครับแล้วก็ตอนที่พวกเขามีโอกาสนะครับโดยเฉพาะครึ่งหลังซึ่งพวกเขากลับมาครองเกมบทใส่พาเลสแทบจะเรียกว่าฝั่งเดียวนะครับก็ไม่สามารถจบสกอร์ได้มีลูกจ่อๆหลายลูกเนาะดาวินนูนเยสนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ ลูกตวัด ผาดโผนของดิอาสนะครับก็ไปติดเซฟของเฮนเดอร์สันนะครับโมซาร่าได้ยิงจ่อๆ 2-3 หลาก็ติดบล็อกนะครับ ดิโก้โชต้าถวายผ้าแล้วเฮนเดอร์สันไม่อยู่แล้วก็ยังยิงไปติดไทริกมิเชลนะครับหน้าปากประตูอยู่ดีก็โอกาสเหล่านั้นทำให้ลิเวอร์พูลไม่สามารถตีเสมอได้สำเร็จแล้วก็ถึงขั้นแพ้เลยทีเดียวนะครับส่วนหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะครับซึ่งนอกเหนือจากที่เราเห็นผ่านการถ่ายทอดสดนะครับ มีกูรูต่างๆที่อังกฤษแล้วก็แฟนบอลในสนามบอกว่า ปฏิกิริยาของนักเตะลิเวอร์พูลหลังจบเกมที่แพ้คือคริสตัลพาเลซเนี่ยภาษากายไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยคือทุกคนรู้สึกผิดหวังมากนะครับแน่นอนมันเป็นการแพ้แอนฟิลด์2นัดติดซึ่งมันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นเนาะแต่ว่า มันดูภาษากายเนี่ยค่อนข้างผิดหวังพอสมควรมีการแบบทั้ง นั่งลงไปนั่งยองๆคุกเข่าบ้างละหรือว่าเท้าสะเอวก้มหน้าบ้างอะไรประมาณนี้ซึ่งปฏิกิริยาตรงนี้นะครับก็เป็นสิ่งค่อนข้างหนักที่เจอร์เก้นคล็อปต้องไปบิวทีมกลับมาโดยเจอร์เก้นคล็อปก็บอกตามตรงเลยว่าอย่าเพิ่งไปมองถึงการลุ้นแชมป์เลยเพราะว่าถ้าเล่นได้แบบครึ่งแรกในเกมที่แพ้พาเลซทีมของเขาก็ไม่เหมาะที่จะลุ้นแชมป์คือตอนนี้สถานการณ์แง่บวกของลิเวอร์พูลอย่างเดียวก็คืออาร์เซนอลที่เป็นคู่ชิงแชมป์ด้วยเนี่ยไปสะดุดแพ้ทำให้พวกเขายังตามหลังจ่าฝูงซึ่งเป็นแมนซิตี้อยู่แค่2คะแนนแต่ว่าอย่างที่ทราบกันแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยโปรแกรมค่อนข้างง่ายกว่าแล้วก็พวกเขามักจะ run ชนะต่อเนื่องในช่วงท้ายได้แต่ถามว่าโอกาสหมดไปไหมก็ยังไม่หมดครับแต่ถ้าลิเวอร์พูลจะกลับมาได้ก็คงต้องพัฒนาที่ตัวเองนี่แหละแล้วก็กลับมาคว้าชนะได้นะครับโดยมีแมตช์แอตแลนตาให้แก้มือรออยู่กลางสัปดาห์ก่อนจะต้องเล่นเกมเยือนอีก3นัดติดต่อกันเลยในพรีเมียร์ลีกนะครับขอบคุณมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันนะครับที่สนับสนุนนะครับวันนี้จ้อหลังเกมลาไปก่อนสวัสดีครับ